หืม ใส่อะไรให้เนี่ย <laughs> จัมโบ้ อือหือกินใหญ่เลยเว้ย หิว ไหนแม่ดูดิตัดเล็บให้ไหม โอ้ตัดเล็บให้ด้วย หมู หมูตัวนี่ หมูตัวนี้มันเป็นหมานี่ อุ้ยอุ้ย ว้าย ว้าย หมูโบนี่ โบนี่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 แม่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  แม่เร็วแม่แม่เร็ว แม่เร็ว แม่เร็ว อืมเย่ ว้าย เอาอะไรครับ โบครับ โบโบ กินข้าวไหม กินข้าวไหมครับ แม่ลืมซื้อขนมมาให้โบเลย นี่ไงนี่ไงของหนูลูก พี่ครับพี่ครับ มัน กินข้าวเหรอ เอ๊ะเอ๊ะ ขี้ดื้อดีว่ะ อย่าเล่น ปล่อย อืมกินดีๆ จัมโบ้จัมโบ้อยู่ไหน จัมโบ้อยู่ไหน เออเออ ไปถึงยางมาแต่ยางมา เว้ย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  ไปดีกว่าไปดีกว่าไปดีกว่า ไปดีกว่าไปดีกว่าไปดีกว่า ไปดีกว่าไปดีกว่าว้าย ว้าย ว้าย มันเป็นด่าให้กันมึง เออเออ โบอย่าเลียอย่าเลีย ยืนตั้ง ยืนตั้ง เฮ้ยเฮ้ย ดูอะไรมาดูอะไร นอนบุงนอนบุง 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 ไม่รอละไม่รอละ ไปดีกว่าไปดีกว่าไปดีกว่าไม่รอแล้ว นั่งดูได้ดูได้ไปละ ดูได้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  เออเออ เออ จัมโบ้ จัมโบ้ เออ ดูอะไรเออ มองอะไรยางไปละยางไปละ ขวด ขวดมึงนั่นมึงนี่ขวดน่ะขวดน่ะขวดน่ะมึงนั่นมึงนี่ขวดน่ะขวดน่ะ เย้ยขวดสมวิวอ่ะขวดน่ะขวดน่ะสมวิวอ่ะ ฮึฮึฮึ อีหยังวะอีหยังวะ อีหยังวะอีหยังวะ อีหยังวะฮึ อีหยังวะ จัมโบ้มา มาลูกมา มาเร็ว มาเร็ว มานี่ไป อื้อเร็ว ไปอื้อเร็วไปอื้อเร็ว แต่ตั้งอย่างดีวะ เฮ้ย ตึงปึงอยู่นอนบุงหน่อย ยุย เดี๋ยวจะพาไปขี่กันหรอก เก่งจังเลย กินยา นั่นแหละ เก่งจังเลย ยาเก่งจังเลย หมดยัง อือหือหมดแล้ว เก่งมากเลยนะเนี่ย จัมโบ้เก่งมากเลยนะเนี่ย จัมโบ้ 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 ไม่มีแล้วครับ บอเบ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 อ่ะ เนาะอืม อืมอืมอืม อืม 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 อืมทำบ่ อืม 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 นี่ อืม อืม เอ้า อะไรเป็นอะไร เป็นอะไร เป็นอะไร หมดแล้วครับ หมดแล้วครับ อืออยากได้ หมดแล้วครับ หมดแล้วครับ อืม มาหน่อย มันอะไรนะพ่อคนน่ะ นั่นน่ะ อืม มาหน่อย ทำอะไรอ่ะ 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 อืม อืม กินอะไร อืม ไปดีกว่า ไปดีกว่า ไปดีกว่าไม่เอาไปด้วยหรอกไม่เอาไป ไม่เอาไปด้วยหรอก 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 อือไม่เอาไปหรอก อืมไม่ อืม ไม่เอาไปด้วยหรอกอืม ไปดีกว่า ไปดีกว่า ไปแล้วนะ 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 อืมไม่เอาไปด้วยหรอก อืม ไปนะ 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 ไปแล้วไปแล้วนะ ไปแล้วนะ เออ จัมโบ้ ไม่เห็นเลย ไม่เห็นไม่หาเดี๋ยว จัมโบ้ จัมโบ้ จัมโบ้อยู่ไหน จัมโบ้ นี่ไงครับผม อยู่นี่ครับผม แม่อยู่นี่ครับผม เป็นอะไร ว้าย โอ้ยอยากออกแล้วลูกเออแล้วหนูเข้ามาทำไมล่ะ โอ้ย มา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  นี่หมาหน่อย เดี๋ยวจะอุ้มยังไงวะ อุ้มบอกก่อนเลย เอาดากไหมแม่อุ้ม อืม ตึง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  ตึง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  เขาขี่ม้าอย่างเดียวเลย น้ำโม ไป เออ โอ้ยโอ้ย อ่ามึงไง โอ้ย มาหน่อย เอ้ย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  เอ้ย อย่ามามาหน่อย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  เฮ้ เฮ้ เฮ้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 ไหนนะไหนนะไหนนะเฮ้ เฮ้ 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 แดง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 เฮ้ หนักนะ เงียบเงียบ มือแม่มีครีมมือแม่มีครีมอันนี้เลียไม่ได้ครับ โอ้โอ้ฉีกอย่างเดียวโอ้ยหมาเอ้ย เอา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 ดากให้เบิ้งกับเลย ว่าเบิ้งได้ดากเลยว่าเบิ้งได้ดาก โอ้ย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 ตายตายตาย โอ้ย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  มาดากครับมาดากครับ หืมมาน่ะ มาน่ะมาอยากเล่นน้ำมาน่ะมาน่ะ นี่เอาเอาเอา มาหน่อย อืม
อันนี้บักโจเด้เนาะที่ซองอยู่นี่เนาะ
เมียน
รถอิหยังวะ
น้องอันทิดไม้ อือ อือเอาไป อุ้ย ขอหน่อยครับแม่ขอหน่อยครับมาให้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยปล่อยโอ้ยบอกให้ปล่อยก่อนปล่อยเลย อันนี้ก่อนปล่อยก่อน เดี๋ยวปล่อยเลย อะติ้วติ้วติ้วอะติ้วติ้วติ้ว เว้ยอะติ้ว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  อะติ้ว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 มาหน่อยมาหน่อยเอ้ยติ้ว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 เว้ เนี่ยเอามาได้แล้ว อือจะตั้งแขก ไปไป อ่ะปล่อย โอ้ย เอานี่ กวดมันกันหนักเนี่ยไถมา ตาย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  ตุ๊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 วาย มากัดดีเลยอือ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  อือกินมือแม่เลยเอาเอาเอามากัดอะไรนี่เอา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  อือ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 อะไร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  เฮ้ยขันเขียว อืมอืมอืม นั่นนี่ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ เบ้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  ไม่เล่นละขี้คานเล่นละ คานเล่นละ เขียวเนี่ยมันเขียวเนี่ย มันเขียวมาเนี่ยเย้ เย้เขียวมาเนี่ยเย้เดี๋ยวแม่มันกันนะ แม่มันเขียวกันนะแม่มันเขียวกันนะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะมันเขียวกันนะมันเขียวกันนะเอ๊ะ